สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องบีมพี่น้อง น้องบีมบอกเลขตัวเดียวหางเดียว บอกเลขตัวนี้จะออกล่างพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะ ว่าน้องบีมเพิ่นให้ตัวใด ไปเลยค่ะ สวัสดีเจบีม สวัสดี FC ด้วยเจบีม
ครับ
สวัสดีครับเอาไม่สวัสดีจ้าเหรอ <laughs> เจบีมไปใส่มากูเห็นอยู่บ้าน
ไปหน้ามาก
ไปนาไปเห็นยังอยู่นา
ไปไหลหัว
ไปไล่งัว ไปเลี้ยงงัว ป้าตัวพี่น้องอายุตัวนี้คือเลี้ยงงัวนี่ฮะ งัวหลายบ่
10 โต
10 ตัวป้ามาแบ่งนาดากับอันได้เด้อจากตัว มันเป็นอะไรล่ะกะ มันไม่มีเน็ตสิลูก พี่น้องเอ้ยเหตุงานบ่มีเน็ตลูกข่อยก็งอแง <laughs> สัมภาษณ์ไปนำลูกก็ให้ไปนำบัดนี้อ้าว
มานี่มานี่มานี่
เจบีมไปเลี้ยงงัวเหรอ โอ้งัวมีตั้ง10 ตัวเจบีมมาไม่อิวไปใส่ลูก
ลองก่อน ไหนของพี่อ้วนดูก่อน
อ๋อ พี่น้องแม่ของน้องบีมเพิ่นเป็นโสดพี่น้องเด้อสาวโสดแม่เขาเรียกพวกอีกภาษาหนึ่งกะแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้อง
ปวดหัวนะ ในสัมภาษณ์พี่อกพี่บีมก่อน
พี่บีมเพิ่น
พี่บีมบอก
เป็นเด็ก แม่ที่แม่เพิ่นเลี้ยงคนเดียวพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นก็เก่งนี่พี่น้องเลี้ยง
ไปปั่นจักรยานกันไหม
คนเดียว
ไปว่าน้องปวดหัว โอเคโอเคไปกินยาไหมจ๊ะ
บอกเลข FC ดู FC บ่ถูก FC นะแป้งเนี่ยบ่ถูกเลขมาหลายงวดแล้ว
เข้าไปดูทีวีในบ้านกัน
อยากให้ FC มีโชคมีลาภให้น้องบีมเพิ่นสิเป็นคนไปอยู่นาพี่น้องเพิ่นสิอยู่นาตอนเย็นๆเพิ่นยังเข้ามาบ้านพี่น้อง ให้น้องบีมบอกเลข FC ดู ตัวใด
6 8 7
687โอ้ยคือบอกงวดที่แล้ววะ <laughs> อาบีมคือบอกงวดที่แล้ว ทั้งงวดที่แล้วเนี่ย6 ตัว 3 ตัวแตกเลยนะ687 3 ตัวตรงๆเลยนะ
ก็ใช่แต่ทันตัดเลยหัวออกไหม
เมื่อพูดถึงว่า3 ตัวมันออก687
อือฮึ
ออกไปแล้ว
มันจะได้งวดนี้ไหมงวดวันที่1 16 เมษายนเนี่ยมันจะออกตัวไหน
6 เมษา
พาน้องไปกินยา
ตัวใดก็ได้2 ตัวก็ได้3 ตัวก็ได้แล้วแต่น้องบีมจะให้ FC
ยาป้าเอาไว้ข้างในแล้ว
ค่อยๆคิดลูกไม่ต้องรีบ
พาราใช่ไหมคะ พี่อ้วนปวดหัว
สื่อสารกับ
ไปป้าพาไปกิน
เบื้องบนดิ
ไปเล่นตรงไหน
เด้อพี่น้องน้องบีมเพิ่นกำลังคิดเด้อพี่น้อง
อ้าวสีมาแล้วมันมืดแล้ว
น้องบีมเพิ่นสิเป็น
58 ออกไป
เออเดี๋ยวพ่อด่า
58
ไปกินยาก่อน
เลข จะออก58เหรอ ล่างหรือบน58
เปิดลองเปิดทีวีดู
ล่าง
ล่างแน่ใจนะเอาสักเลยพี่น้อง
ว่ามันจะติดไหม
ใจแน่ใจ
เพิ่นบอกว่า 5บอก85หรือ58นะลูก ใช่หนูบอกนะแป้ง85หรือ58นะ
ไปเอาโทรศัพท์หนูเข้ามาด้วยสิ
ห้า
85อ๋อ85เด้อพี่น้องเด้อน้องบีมบอกเลข85ไม่มีเลข3ตัวหรอลูก
ไม่
อ๋อไม่มีมีแต่85ตัวเดียวพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาจะเขียนกลับไปด้วย58นะคะเพราะว่าน้องบีมเพิ่นเป็นเลข ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง ที่แรกแม่น้องดาถามเลขจะออกตัวใดเพิ่นบอกว่า687แม่น้องดาว่ามันออกไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าออกไป3ตัวตรงๆพี่น้องเสียดายเนาะ ทางงวดที่แล้วแม่น้องดาไปถามน้องบีมเนี่ย น้องบีมเพิ่นจะเป็นเด็กพิเศษพี่กองเพิ่นจะมีเส้นเลยพี่น้องบางทีเพิ่นพอบอกเลขบางทีก็3ตัวแตกพี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นเป็นคนที่บ่เล่นเลขลูกเนาะ ครอบครัวของน้องบีมเป็นคนที่เพิ่นจะเป็นคนที่บ่เล่นเลขเลยพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องดาก็บ่ค่อยพ้อน้องบีมพี่น้องเพราะว่าน้องบีมเพิ่นสิไปอยู่หน้าพี่น้อง ค่ำๆมาเพิ่นถึงมาบ้านนะลูกเนาะ ค่ำๆมันจะเข้ามานอนบ้านพี่น้อง งวดนี้น้องบีมบอกเด้อพี่น้องนี่ เสียดายเนาะบอกช้าไปพี่น้องที่แรกเพิ่นบอกว่า687โอ้เสียดายพี่น้องเอ้า พอแล้วบอกอีกพี่น้องเอ้านี่งวดนี้ของน้องบีมมันเป็นยังลูกเดี๋ยวน้าแป้งถือเองก็ได้ น้องบีม16เมษายน68น้องบีมให้เลข85พี่น้อง มันเลขตัวเดียวหางเดียวแมงดากลับให้เป็น58 85 58เด้อพี่น้องเด้ออู้ลืมเขียนล่างด้วยพี่น้องน้องบีมบอกว่าเน้นล่าง น้องบีมบอกเน้นล่าง85น่าจะออกข้างล่างพี่น้องเฮากับบอลลุ่นกันพี่น้องเด้อพี่น้อง ตัวซื้อกับสิงามแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> โมเมนบอกว่าตรงซื้อแม่น้องก็ได้เองพี่น้องเพราะปกติส่วนมากจะเป็นของแม่นนทิยาเพิ่นเขียนพี่น้องแม่นนทิยากับฝึกอยู่ได้พี่น้อง ฝึกเพราะว่าบางทีก็ บ่ได้ไปกับแม่นนทิยาทุกมื้อพี่น้อง ถ้าได้ไปแม่นนทิยาแม่นนทิยากับบ่ได้เขียนนะพี่น้องเพราะว่ามันบางตัวหนังสือพี่น้องแม่นนทิยาเขียนบ่ออกนะพี่น้อง เขียนบ่งามแล้วก็เขียนแบบย่าน FC อ่านบ่ออกนะพี่น้องอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง น้องบีมบอกเลขวันที่16เมษายน68น้องบีมบอกเลขจะออก85ล่างพี่น้องส่วน58นี่แม่น้องดากลับให้พี่น้องพร้อมเป็นเลขหางเดียวโตเดียวน้องบีมเนาะ น้องบีมกินอะไรนะ ช่วงนี้ใกล้สิฮอดสงกรานต์น้องบีมเนาะ น้องบีมว่าอยากหาตังค์เล่นสงกรานต์พี่น้องเอ้ยเสียดายงวด แล้วน้องบีมบอกสาคนน้องบีมเนาะบอก867เอ้ย687 3ตัวตรงๆพี่น้องโอ้เสียดายดิน้องบีมเลย อ้าวพูดแล้วอีกเอางวดนี้เอาใหม่น้องบีมเนาะ วันนี้ให้ FC ลำลำรวยมันเด้อลูกเด้อ ให้ไปกับ FC ผลโชคเพิ่นได้เพิ่นทึก เพิ่นก็ให้5 บาท 10 บาทเด้น้องบีมพอได้ค่าโรงเรียนนะลูกเนาะ เพราะว่าแม่น้องบีมเพิ่นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้อง สู้คนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียวโดยลำพังพี่น้อง โดยที่พ่อเพิ่นบ่ได้ส่งให้ลูกเนาะ พ่อเพิ่นบ่ได้ส่งให้พี่น้องพ่อเพิ่นบ่ได้ส่งเสียพี่น้อง เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งพี่น้องแม่ได้เห็นเพิ่นมาแล้วว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงที่เก่งพี่น้องเลี้ยงลูกโดยลำพังโดยที่ ไม่มีพ่อบ้านพี่น้องอะ อันนี้เป็นเลขของน้องบีมนะคะแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องน้องบีม สรุปเลขน้องบีมนะคะน้องบีมให้85ล่าง แมงดากลับให้พร้อมพี่น้องทั้ง85 58พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักพี่น้อง มักกะจัดบ่มักกะเบิงเป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเลขออกแต่ตัวเก่าแม่น้องอดากับแม่นนทิยานี่ก็ แทบบ่มีแห้งสิจะไปหาคลิปพี่น้องเพราะหยังเลขมันออกตัวเก่าพี่น้องเอ้ย อันผู้หมุนก็คือบ่มีแห้งนะพี่น้องหมุนไป0 0ยังก็ได้305 304ยังก็ยังดีพี่น้อง มันดีกว่า36พี่น้องเอ้ยพอ36แอดมินไปหาก็ ลำบากพี่น้องลำบากในเลขมันบอกเขาหลายๆก็ท้อพี่น้องเอ้ยเพราะยังให้ FC เพิ่นถือยังให้ FC มีโชคมีลาภมาเที่ยว สงกรานต์พี่น้องเอ้ยแมงดาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แมงดากะหาแนวทางให้พี่น้องอยากหาให้แม่นๆพี่น้องเอ้ยอยากรู้ว่าเลขสิออกตัวใดตัวใดสิบอก FC ซื้อคักๆพี่น้องเอ้ย แม่น้องดากับแม่นนทิยาก็เป็นแค่แนวทางนะคะ มัก สำนักใดขอให้ซื้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งคักๆพี่น้องมักจังจัดพี่น้อง เพราะว่าบางทีมื้อหนึ่งก็ลงหลายคลิปพี่น้องเพราะว่าแม่น้องดากับแม่นนทิยาก็เฮ็ดตามหน้าที่พี่น้อง บ่รู้ว่าเลขออกตัวใดพี่น้องเอ้ยเอาสรุปเลขของน้องบีมนะคะ น้องบีมให้8558ล่างพี่น้อง ให้85ตัวเดียวเน้นล่าง แม่น้องดากลับให้58พี่น้อง ก็ขอบคุณน้องบีมหลายๆเด้อลูกให้ FC ไปโชคไปสาวกับบักหลาลูกเด้อ หนูเป็นสาวหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ผู้ชาย <laughs> ก็ขอบคุณน้องบีมหลายๆให้ FC มีโชคมีลาภน้องบีมเนาะ ขอบคุณค่ะ